นะครับเหรียญนี้ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่พี่น้องนะครับนักสะสมนั้นพลาดไม่ได้นะครับเห็นก็ต้องรีบเก็บเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบใดนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบใดวันข้างหน้า รับรองว่าราคาสูง หูฉี่เลยทีเดียวนะครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับแบบพระเศียรใหญ่เช่นเดียวกันวงขอบก็จะระบุเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาท4เหรียญนะครับที่ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็ติดอันดับความหายากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาท เป็นอย่างไรนะครับจะ มีความน่าเก็บสะสมขนาดไหน ไปติดตามพร้อมๆกับกาก้าพารวยนะครับซึ่งวันนี้กาก้าพารวยก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าพารวยได้ทำคลิปใหม่ๆนำข้อมูล ใหม่ๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปต่อๆไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับเหรียญทั้ง4เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงนะครับจะสูงขนาดไหนไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกาก้าพารวยได้เลยนะครับ เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับซึ่งเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับก็ผ่านการใช้งานมาที่ถือได้ว่าพอๆกันเลยนะครับสำหรับเหรียญทั้ง2เหรียญนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีการสึกหรอ เยอะแยะมากมายนะครับหนักขนาดไหนก็ยังมีพี่น้อง นักสะสมหลายๆท่านมีการเก็บสะสมนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นปีเก่าๆนั้น หาได้ยากแล้วนะครับหาได้ยากจริงๆนะครับ ข้อแตกต่างนะครับระหว่าง2เหรียญนี้ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับก็อาจจะมีเพียง ความสมบูรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่แตกต่างกันนะครับส่วนอื่นๆนั้นก็คงจะพอๆกันนะครับลวดลายต่างๆนั้นก็ ลบเลือนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราไปข้อมูลของเหรียญ นี้ก่อนนะครับ ปีพ.ศ.นี้นะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้เราจะเห็นได้ว่า ความโดดเด่นนะครับอยู่ที่วงขอบในนะครับแล้วก็ ส่วนวงขอบนอกนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็น วงขอบที่ค่อนข้างที่จะบางนะครับ และก็ลางเลือนนะครับ ตัวนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ เมื่อเทียบ หลายๆเหรียญนะครับของปีพศเดียวกันนะครับ จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถือได้ว่า เหรียญปีพศนี้ ก็ มีความผิดปกตินั้นก็ถือได้ว่าเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมียอดการผลิตนั้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเห็นได้ในความผิดปกติในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินนะครับ ปั๊มเบี้ยวต่างๆนะครับ ปั๊มเบี้ยวของปีพศนี้ก็เห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรของปีพศนี้จะไม่ค่อยเด่นชัดสักเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยเด่นชัด ตัวนี้นะครับ ไม่คมนั่นเองนะครับ ส่วนวงขอบ ก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ เหรียญชนิดราคา 10 บาท ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปพระปรางนะครับ รูปพระปรางของปีพุทธศักราช 2535 นั่นเองนะครับ ปีพศ 2535 หายากนะครับ หายากมากๆนะครับ ใน ระบบหมุนเวียนนะครับ ในระบบหมุนเวียนหายากมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ในตลาดนักสะสมกันเสียมากกว่านะครับ ปีพศ 2535 ซึ่งเป็นปีที่ 5 ของเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็คงจะไม่ต้องไปซีเรียสอะไร กับมันมากนักนะครับ การใช้งานมาหลายปีหลายสิบปีนะครับ การสึกหรอนั้นก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับน้ำหนักของเขาก็อาจจะลดและก็ วัตถุดิบของเขาที่ เอามาใช้ในการผลิตนะครับ เมื่อหลายปีเข้านานปีเข้านะครับ เขาก็จะมีการเสื่อมสภาพของเขาไปตามกาลเวลานะครับ ไม่ว่าเหล็กหรือทองคำหรืออะไรก็ช่างนะครับ เขาก็จะมีอายุการใช้งานของเขาเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับ การแปรผันการเปลี่ยนสภาพมันก็ย่อมมีทุกๆอย่างนะครับ ปีพศ 2535 ยอดการผลิต 13,805,000 เหรียญนะครับ ผลิตออกมา ไม่เยอะนะครับ 13 ล้านถือว่าไม่เยอะ ส่วน UNC ที่เขาประเมินนะครับของปีพศ 2535 นะครับ UNC นั้นอยู่ที่ 300 บาทนะครับ 300 บาทเราก็ยังเห็นที่เป็นเหรียญ UNC นะครับ เหรียญ UNC ที่เห็นมีหลายๆท่านนะครับ ที่นำเอาออกมาขายกันนะครับ ก็ หลัก 500 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่าขายกันค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่าราคาการประเมินด้วยซ้ำนะครับเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนั้น UNC ประเมิน 300 400 500 นะครับแต่การซื้อขายในเพจต่างๆนั้นถือได้ว่าสูงกว่าราคา UNC หลายเท่าตัวนะครับนี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2535 และเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งปี 35 เช่นเดียวกัน นะครับการสึกหรอต่างๆก็ ไม่แตกต่างนะครับเนื่องจากว่าผลิตออกมาในปีพ.ศ.เดียวกันการใช้งานนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเช่นเดียวกันนะครับแต่ช่วงหลังๆมาปีพ.ศ. 2535 หาในระบบหมุนเวียนยากมากๆนะครับพี่น้อง เราไปเหรียญ รุ่นใหม่กัน ถือได้ว่าเรายังหาในตลาดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับและก็ ยังมีให้เราได้เก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนนะครับแต่ มีอยู่ประมาณ2ปีพ.ศ.ที่ หาในระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะยากนะครับมีการผลิตแต่ก็นำมาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะน้อยเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญชนิดราคา10 บาทที่ มีการออกแบบ มาใหม่นะครับเมื่อ ปีพ.ศ. 2551 นะครับปีพ.ศ. 2551 นั้นก็มี การทำออกมาในรูปแบบที่ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบพระเศียรใหญ่นะครับส่วน อักษรต่างๆก็จะระบุเช่นเดียวกันนะครับเหรียญชนิดราคา10 บาท แต่วงขอบของทองเหลืองนั้นจะไม่มีสันนูนขึ้นมานะครับจะไม่มีสันโดยรอบนะครับอาจจะมีก็เพียงแค่ เนื้อของนิกเกิลนะครับขอบด้านนอกนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ยังเห็นเป็นรูปภาพพระปรางวัดอรุณเช่นเดิมนะครับแล้วก็ทุกอย่างระบุเหมือนกันจะแตกต่างกันเพียงแค่ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับและก็วงขอบของทองเหลืองเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง พระปรางนะครับลวดลายต่างๆนั้นจะ ผิดแปลกไปนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับลวดลายของเขานั้นจะไม่สูงเด่นเหมือนกับรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับปีพุทธศักราช 2554 นะครับปี 2554 นั้นถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ติดอันดับความหายากนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนที่ผลิตนะครับน่าสนเลยทีเดียวนะครับปี 54 จำนวนที่ผลิตนั้น ถือได้ว่า ช่วงนี้นะครับใครไปหาเถอะนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้หายากนะครับท่านต้องไปหาในตลาดนักสะสมนะครับหรือว่าไปหาซื้อตามเพจต่างๆนั่นเองนะครับหรือว่าตามเว็บไซต์ ก็ยังพอมีให้เราได้ซื้อแต่ก็อาจจะในราคาที่สูงนะครับพี่น้องปีพ.ศ. 2554 ยอดการผลิต3ล้านเหรียญนะครับ ยอดการผลิตถือได้ว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับราคา UNC นั้น250 บาทนะครับแต่ UNC นะครับตัวเทียบเท่า UNC นั้นขายกันค่อนข้างสูงด้วยนะครับปีพ.ศ. นี้ช่วงนี้ก็ลองไปถามดูตามเพจซื้อขายเหรียญดูนะครับที่มีสภาพที่สมบูรณ์ไม่สึกหรอนะครับเทียบเท่า UNC 90% นั้น ราคาแตะไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาทบางรุ่นบางพศและอีกเหรียญหนึ่ง นะครับเหรียญนี้ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่พี่น้องนะครับนักสะสมนั้นพลาดไม่ได้นะครับเห็นก็ต้องรีบเก็บเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบใดนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบใดวันข้างหน้า รับรองว่าราคาสูง หูฉี่เลยทีเดียวนะครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับแบบพระเศียรใหญ่เช่นเดียวกันวงขอบก็จะระบุเหมือนกันนะครับ ภายในวงขอบนอกนั้นก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบ ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนั้น ก็มีรอยสึกหรอก็ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้แต่เราก็ยังเห็นสภาพต่างๆได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับปีพุทธศักราช 2553 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งของชนิดราคา10 บาทรุ่นใหม่นะครับ ติดอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับของชนิดราคา10 บาทรุ่นใหม่ปี 53 ยอดการผลิตเพียงแค่ 1,953,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องมีก็อย่าลืมรักษาเขาด้วยนะครับเก็บทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็เก็บเข้าตลับด้วยให้ห่างไกลจากความชื้น เหงื่อใครนะครับกรดด่างต่างๆนั่นเองนะครับจะทำให้ ผิวของเขานั้นอยู่ได้ทนนานนะครับเมื่อเราเก็บได้ห่างไกลสิ่งพวกนี้นะครับปี 53 นั้น UNC เขาประเมินอยู่ที่400 บาทเลยทีเดียวนะครับพี่น้องUNC 400 บาท กาก้าพารวยก็ยังเห็นซื้อขายกันในเพจนะครับปี 53 นั้นเทียบเท่า UNC ก็ 400-500 บาทเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นราคาที่น่าฟังและก็ราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มีเอามาฝากพี่ๆน้องๆ4เหรียญเพียงเท่านี้นะส่วนคลิปต่อไปนั้นเดี๋ยวกาก้าพารวยจะนำเอาเหรียญที่ ทุกคนคาดไม่ถึงว่าราคาของเขานั้นจะสูงขนาดนั้นนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ